ตอนนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามีแอปพลิเคชัน1แอปนะครับผมที่เรียกว่าให้ทุกคน ควรจะหยุดเล่นแอปนี้ได้แล้วนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ Money PS นะครับ ในตอนนี้เราก็มาในของแอปพลิเคชัน BuzzBreak นะครับผมเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันนี้ก็ตามที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ ก็คือในของแอปนี้ แนะนำนะครับผมให้ทุกคน ควรหยุดเล่นไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าในของแอปนี้ไม่จ่ายมานานแล้วนะครับ ในของ True Money Wallet นะ แต่ว่ายังมีช่องทางในการที่จะจ่ายอยู่เป็นเฉพาะในของ AIS เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติที่ผมไปทำการถอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติเลยนะครับ เข้ามาในของหน้ากระเป๋าสตางค์แล้วก็กดไปที่ถอนเงิน จะมีโฆษณาขึ้นมาเดี๋ยวขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ มาในของหน้าในการถอนเงินแล้วนะครับ ก็คือผมได้ทำการถอนเงินไปในของคลิปที่แล้ว คือผมได้ทำการถอนไปในของเติมเงินมือถือก็ถือว่าเติมเข้านะครับ แต่มีพี่ๆและก็เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเขาบอกว่าเติมเงินมือถือมันเติมเข้าเฉพาะ AIS เท่านั้น ส่วน True Money Wallet ไม่ส่วน True นะครับถอนเงินเข้า True ถอนไม่ได้ ส่วน DTAC ก็ถอนไม่ได้นะครับ มันคือมันเข้าเฉพาะ AIS เท่านั้น และก็ของTrue Money Wallet ก็ถือว่าถอนเงินไม่เข้าเหมือนกัน ผมก็เลยมาบอกทุกคนว่าในของแอป BuzzBreak นี้ให้ทุกคนหยุดเล่นไปก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำการถอนเงิน แล้วเขาจ่ายนะครับ ผมจะกลับมาทำคลิปแล้วก็ให้ทุกคนมาทำต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมได้ทำการถอนไป ประวัติในการถอนของผมก็คือ ตามนี้เลยนะครับ ผมได้ถอนไปในของเมื่อวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ตามนี้เลย ผมได้ถอนไปนะครับ ก็คือจนถึงวันนี้ก็คือเกือบจะสิ้นเดือนละนะฮะ เงินก็ยังไม่เข้านะครับ เงินก็ยังไม่เข้า ซึ่งไม่ใช่ ครั้งเดียวนะครับ ผมถอนไปหลายครั้งแล้วอันนี้ ผมถอนอันนี้ ไม่เข้านะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่เข้า ผมก็เลยเปลี่ยนมาถอนเป็น เบอร์โทรนะครับ หรือก็คือเติมเงินมือถือเข้าในของ AIS นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่า AIS เข้านะครับ เติมเงินมือถือเข้า แต่ มีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆหลายๆท่านเขาบอกว่าทำการเติมเงินมือถือเป็น TrueMove หรือจะเป็นของ DTAC สองค่ายนี้ไม่สามารถทำการถอนได้นะครับ มันเข้าเฉพาะ AIS เท่านั้น ส่วน True Money Wallet ผมก็ทำการถอนใหม่ล่าสุดก็ถือว่ายังไม่เข้าแล้วก็ยังไม่จ่ายเหมือนเดิม ก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกๆท่าน ให้หยุดเล่นในของแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ ให้หยุดในของแอปนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ในของตัวแอปนี้เขา ไม่สามารถทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ก็ตามที่บอกไปเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนอยู่เล่นไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า ถ้ากลับมาจ่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแล้วก็มาให้ทุกคนมาทำต่อ ถ้ามันไม่จ่ายก็ อาจจะไม่ทำคลิปมาแล้ว เพราะว่าให้ทุกคนอยู่เล่นไปแล้วเนาะ ซึ่งจริงๆนะครับผมก็เชิญเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆหลายๆท่าน ที่มาทำด้วยกัน ที่ผมบอกเอาไว้ก็คือ ตรงนี้ครบ100 บาท ผมจะทำการถอนเงินแล้วก็เอามา แจกให้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ทำการถอนเงินแล้วมันไม่จ่ายนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำการถอนเงินตรงนี้มาจ่าย มาแจกให้ทุกคนได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เนื่องจากว่า ในของตัวแอปเขาไม่จ่าย ผมก็เลย ไม่สามารถทำการถอน100 บาทนี้เอามาแจกให้ทุกคนได้นะครับ ก็วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับผมเนาะ มาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับแอป BuzzBreak นะครับ ว่าตอนนี้ก็ยัง ไม่จ่ายเงินในของ True Money Wallet DTAC แล้วก็ TrueMove แต่ AIS ยังจ่ายอยู่นะ ถ้าใครอยากจะทำแล้วก็ถอนเงินเข้าหนอถอนเงินเข้าในของเติมเงินมือถือ AIS ก็ถอนได้นะครับ โอเค พูดมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ <laughs> พูดมากเกินไปก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ